<ítulo> ขออนุญาตซ้มหมูได้ไหมคะขออนุญาตซ้มหมูได้ไหมค่ะอนุญาตซ้มหมูได้ไหมคะตขออนุญาตซ้มหมูได้ไหมคะอนุญาตซ้มหมูได้ไหมค่ะตมูไปหาอ

ตกเลี้ยงมูได้กเลยตเลี้ยงมูได้กเลจัจะเอไว้มาขายปงนะนี่มขาดลาดูเมูขแล้วดเขาไปหาอันบ้าล่ะบ่เขาค่ะยายค่ะ นี่นาตบก้นเซียวจากของเบ๋วเบ๋วเบวเนวนี่อะราานีร่เน,นีย่ยเสนระคาดักดักก๊บกพนน

Ô vê mày phải cắt bạch trong no. cầu thủ quá và vá nó no. cắt เดู่เออ้นาพแ่เห็นบ่าไรยสีด้วยนะนั่นแหละต้นน้ำนั่นแหะ้าือชูในนี่หนาเด่นมัดไม่เาอยันปนปนไปวิ่งต้นดอกทิศกรรูปแบบ้างมวาต้นดอกกิศจักนา น <c oughs> ี่ต้นนี่มันสุกงามบ่นี่โอยต้นนี้งามมากเลยค่ะพามนเล็กี่น้องดอกแข้งพี่นองพี่ขี้หนูบ่พี่ยังค่ะพี่ขี้หนูค่ะขี้หนูนะคะดอกแข้งพี่นองนี่เกยวกับแม่เก็บแน่ๆตะการเลยนะคะนี่นี่ชิมได้บ่จ้าชิมได้ชิมได้เดี๋ยวนี้นี่ล่ะชิมไหมบิ่งเนี้ยพาเพจจ้าอัศนี้เด้อค่ะ พ,กกพี่ก็กรกตกพิกสกากคุณนะได้พิกธรรมดาอันนี้ก็มาาาอ้าวสวัสดีค่ะ